พระสัญญาประจำวันสำหรับวันนี้คือ พระเจ้าจะทรงอุ้มท่านไว้ในอ้อมแขนของพระองค์ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ สิบเอ็ด กล่าวว่า พระองค์ทรงเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ ดังคนเลี้ยงแกะ พระองค์ทรงรวบรวมบรรดาลูกแกะไว้ในอ้อมพระกร โอบอุ้มไว้แนบพระทรวง พระองค์ทรงนำแม่แกะที่มีลูกอย่างอ่อนสุภาพ พระเยซูทรงเรียกพระองค์เองว่าเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ในฐานะผู้เลี้ยงแกะที่ดี พระองค์ทรงห่วงใยแกะของพระองค์เสมอ พระองค์ทรงรู้จักชื่อแกะของพระองค์ และแกะก็ได้ยินเสียงของพระองค์ พระองค์ทรงเต็มใจสละพระชนชีพ เพื่อเราผู้เป็นแกะของพระองค์ ในสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สอง กล่าวว่า พระองค์ทรงให้ข้าพเจ้านอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามาอย่างริมน้ำอันสงบ เมื่อผู้เลี้ยงแกะต้องอุ้มแกะที่อ่อนแอหรือเจ็บป่วย เขาก็จะอุ้มมันไว้ในอ้อมแขนใกล้กับอก แกะสามารถเอาหัวของเขาพิงที่ผู้เลี้ยงได้ เป็นเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและเป็นที่ที่ได้หยุดพักผ่อน ในวันที่เราอ่อนแอที่สุด เมื่อคุณกำลังดิ้นรนหรือเจ็บปวด พระเยซูจะเสด็จมาอุ้มคุณเช่นกัน และอุ้มไว้ใกล้พระทัยของพระองค์ พระองค์ทรงดูแลคุณด้วยความเอาใจใส่อย่างอ่อนสุภาพ พระองค์จะนำแกะไปในทุ่งหญ้าที่ดี และพระองค์จะเที่ยวหาแกะที่หลงหาย และนำแกะที่หลงนั้นกลับมา พระองค์จะทรงพันผ้าให้แกะที่กระดูกหัก และจะทรงเสริมกำลังแกะที่อ่อนเพลีย วันนี้ไม่ว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไร พระเจ้าจะทรงยื่นพระหัตถ์มาหาคุณ ทรงตามหาคุณเพื่อช่วยกู้และปกป้องคุณไว้ในทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ